นิทานเรื่อง หนูจี๊ดติดจอ จะเป็นยังไงกันนะ นิทานเรื่องนี้ จิจิ หนูจี๊ด เจ้าเจียว วิ่งคด ลดเลี้ยว กลิ้งกลิ้ง สนุกดี เหลือบเห็นกระต่ายหูยาว นั่งหน้าจอขาว อ้าว ทีวี โอ้ กระต่ายหูยาวกำลังนั่งดูทีวีอยู่เลย หนูจี๊ดสนอกสนใจ ชวนแปนแปนไป ดูไหมทีวี ไม่ลืมคาบถั่วไปกิน หนูจี๊ดดีดดิ้น กระด้ากระดี อุ้ยเราจะไปดูทีวีกัน แปนแปนไปกันเถอะ ดุ่มดุ่มเดินเข้าไปหา กระต่ายเจ้าขา ขอดูด้วยสิ กระต่ายดีใจมากมาก สองตัวเพื่อนรัก มาดูทีวี สามตัวไม่คุยไม่จ้อ ตาแป๋วจ้องจอ จดจ่อทีวี ดูกันจนดึกจนดื่น ไม่ลุกไม่ยืน นั่งนิ่งอย่างนี้ โห นั่งดูทั้งคืนเลย จะเป็นยังไงกันนะ ถ้านั่งดูกันทั้งคืนแบบนี้ แสงจ้า แสงจัดเกินไป ช้างน้ำตาไหล กระพริบตาถี่ๆเลย น้ำตาไหลแล้ว โอ้ย พ่อแม่กระต่ายมาหา บอกพอเถิดจ้า ดูนานไม่ดี ตาแดง น้ำตาคลอตา พรุ่งนี้ต้องพา หาป้าหมอหมี พ่อพ่อพาลูกกลับบ้าน ดูทีวีนานไม่ดีไม่ดี โห ดูทีวีนานเกินไปแล้ว น้ำตาไหลแสบตาปวดตาเลย ตาแดงด้วยนะเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่มารับกลับบ้านแล้ว พ่อช้างจูงงวลูกช้าง พ่อหนูจูงหาง ลาก่อนวันนี้ ทุกตัวพอกลับถึงบ้าน ชวนกันชวนกัน เข้านอนทันที ป้าป้าเข้านอนกันเถอะดึกแล้ว ตอนเช้าเด็กๆไม่ตื่น นอนดึกเมื่อคืน นั่งดูทีวี ทุกตัวไปโรงเรียนสาย อุ๊ยอุ๊ยอายอาย ไม่เอาแล้วทีวี เห็นไหมเด็กๆ ดูทีวีจนดึกจนดื่น ทำให้ตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทันเลย ไปโรงเรียนสายแล้วนะ เด็กๆก็ควรที่จะดูทีวีให้พอเหมาะนะคะ ไม่ควรเกิน 2 หรือ 3 ทุ่ม แล้วเข้านอนกันนะคะ นิทานเรื่องหนูจี๊ดติดจอ เรื่องตุ๊บปอง ภาพ สาวนี